สวัสดีครับ ผมอาจารย์มานพสีเหลืองนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดความหมายของคำว่าเงิน เงินก็คือสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับ ในอดีตนั้นเราใช้สินทรัพย์ในการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกัน เช่น ที่บ้านผมเลี้ยงไก่ ผมก็จะเอาไก่นั้นไปแลกกับผักของเพื่อนบ้านนะครับ ก็คือเอาสินทรัพย์ที่เรามีอยู่ไปแลกกับสินทรัพย์ที่เราต้องการนะครับ เมื่อวิวัฒนาการนั้นผ่านไปนะครับ เราก็เริ่มใช้เงินเป็นตัวกลางแล้ว เช่น เราเอาเปลือกหอยที่มันหายากหรือที่มีสีสวยงามนะครับ เอาไปซื้อสินค้าได้นะครับ เป็นสื่อกลางและเริ่มมีการเรียกเปลือกหอยนั้นว่าเงินนะครับ ต่อมาเราก็จะมีการผลิตเงินเข้ามาใช้เลยเต็มๆเลยก็คือว่าผลิตเหรียญทองคำหนึ่งบาท โดยทองคำนั้นก็เอาไปซื้อสินค้าได้ในมูลค่าด้วยสินค้าที่มีมูลค่าเท่ากับทองคำหนึ่งบาทด้วย เขาเรียกว่าการผลิตเหรียญโดยใช้มูลค่าเต็มมูลค่าก็คือทองคำหนึ่งบาทเนี่ยก็คือตัวทองคำแท้ๆเลยนะครับ มีมูลค่าหนึ่งบาท วัตถุดิบมันก็คือทองหนึ่งบาท ซึ่งไปซื้อสินค้ามีมูลค่าที่ตาไว้ก็คือหนึ่งบาทของราคาทองคำด้วย เขาเรียกว่าเงินที่มีมูลค่าเต็มตัวนะครับ แต่เนื่องจากว่าปัญหาของการใช้เงินที่มีมูลค่าเต็มตัวเนี่ย มันก็มีปัญหาเกิดขึ้นก็คือว่าเราไม่สามารถพกติดตัวไปไหนมาไหนได้จำนวนมาก เช่น ถ้าเกิดผมเนี่ยต้องการซื้อรถยนต์หนึ่งคันเนี่ย ผมอาจจะต้องใช้ทองคำหลายเหรียญเลย ซึ่งมันมีมูลค่าและมีน้ำหนักหนักมาก ผมอาจจะต้องขนทองไป ซึ่งมันลำบากนะครับ ในการพกติดตัวหรือการทำธุรกรรมต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะลำบาก ในปัจจุบันนั้นเราก็เลยมีการยกเลิกการใช้เงินที่มีมูลค่าเต็มตัว เพราะเราเห็นว่ามันใช้ในการเดินทางลำบาก เก็บไว้ก็น่ากลัวนะครับ เพราะว่าติดตัวไปอาจจะโดนปล้นจี้ได้ เราก็เลยเปลี่ยนระบบการใช้เงินมาเป็นเงินที่มีมูลค่าไม่เต็มตัว คำว่าเงินมีมูลค่าไม่เต็มตัวก็คือว่า ถ้าเกิดผมจะใช้เงิน หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทที่ผมใช้เนี่ยนะครับ ที่ตาไว้เนี่ยมีมูลค่า หนึ่งพัน บาทเนี่ย ต้นทุนของกระดาษที่ใช้เนี่ยมันไม่ถึง หนึ่งพัน บาท เราเรียกว่าเงินมีมูลค่าไม่เต็มตัว โดยปกติตามหลักสากลแล้วเนี่ย เวลาเราจะผลิตเงินขึ้นใช้นั้นนะครับ เราจะต้องใช้วัตถุดิบในการผลิตเงินขึ้นใช้เนี่ยไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่ตาเอาไว้ เช่น ถ้าผมจะผลิตเหรียญสิบ บาทเนี่ย ผมก็ควรใช้วัตถุดิบซึ่งมีมูลค่าไม่เกิน สี่ บาท ก็คือต้นทุนของวัตถุดิบนั้นไม่ ไม่ควรเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่ไม่ควรเกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือว่า ถ้าเราใช้มูลค่าที่เท่ากันก็คือเงินมีมูลค่า สิบ บาท และใช้วัตถุดิบ ที่เป็นโลหะเนี่ยมีมูลค่าสิบบาทด้วยเนี่ยหรือเกินกว่านั้นเนี่ย อาจจะมีคนบางกลุ่มเนี่ยนะครับอาจจะเอาเงิน ไปหลอมแล้วก็ขายเป็นโลหะได้มูลค่าที่แพงกว่าเหรียญสิบบาทที่ตราเอาไว้เขาก็เลยบอกว่าหลักสากลก็คือเวลาจะผลิตเหรียญขึ้นใช้นั้นก็ควรใช้วัตถุดิบที่มีมูลค่าไม่เกิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าที่ตราไว้เราก็เรียกว่าเงินมีมูลค่าไม่เต็มตัวนะครับเนี่ยคือที่มานะครับว่าปัจจุบันนั้นเราใช้เงินที่มีมูลค่าไม่เต็มตัวแล้วและคราวนี้เวลาเราจะผลิตเงินเนี่ยไอ้ตัววัตถุดิบนั้นก็มีความสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดเราใช้วัตถุดิบที่มีวัตถุดิบราคาแพงเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ต้นทุนในการผลิตเงินนั้นมันสูงหรือผิดหลักสากล แล้วเราจะเลือกใช้วัตถุดิบอย่างไรดีนะครับให้มันมีมูลค่าต่ำๆนะครับผมก็ได้ไปเก็บข้อมูลมาแล้วก็พบว่า ในการผลิตธนบัตรเนี่ยเราใช้กระดาษซึ่งมันก็ราคาถูกอยู่แล้วตัวนี้ไม่มีปัญหา แต่ในกรณีที่ผลิตเหรียญเนี่ยนะครับ อาจจะมีแร่มาให้เราเลือกหลายอย่างเช่นเหล็กทองแดงหรืออลูมิเนียมเนี่ยเราจะใช้แร่อะไรดีในการผลิตเหรียญเพราะว่าถ้าเกิดเราผลิตเหรียญเช่นเหรียญสลึงหรือเหรียญบาทเนี่ยซึ่งมันมีมูลค่าต่ำๆเนี่ยเราก็ควรต้องใช้วัตถุดิบที่มีราคาถูกมากและอะไรนะครับที่มีราคาถูกนะครับ ผมก็ไปเก็บข้อมูลมาพบว่าทองแดงนั้นมีราคาค่อนข้างแพงนะครับกิโลกรัมละสองร้อยบาทโดยเฉลี่ยนะครับอลูมิเนียมเนี่ยราคาถูกลงมาหน่อยนะครับประมาณห้าสิบบาทต่อกิโลนะครับและเหล็กเนี่ยราคาถูกสุดก็คือสิบบาทต่อกิโลกรัมนะครับดังนั้นถ้าเกิดเราจะผลิตเงินขึ้นใช้และต้องการใช้ วัตถุดิบที่ราคาถูกเราก็ควรจะต้องใช้เหล็กในการผลิตนะครับคราวนี้ เราก็ควรจะต้องเคลือบด้วยนิกเกิลด้วยซึ่งในปัจจุบันเนี่ยในการผลิตเหรียญใช้ในประเทศไทยก็ ทำด้วยเหล็ก แล้วก็เคลือบด้วยนิกเกิลนะครับเพราะว่านิกเกิลนั้นมันมีความมันวาวนะครับอาจจะทำให้เงินนั้นดูสวยงามขึ้นนะครับคราวนี้ขอพูดถึงเรื่องการผลิตเงินขึ้นใช้ในประเทศไทยก่อนนะครับ ในกรณีที่ประเทศไทยต้องการจะผลิตเงินใช้ในประเทศเนี่ยก็คือเงินบาทใช้ในประเทศเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะผลิตเงินขึ้นใช้ได้เลยนะครับเช่นเรามีหนี้ต่างชาติอยู่เนี่ยเราจะผลิตเงินบาทไปใช้หนี้เนี่ย อยู่ๆผลิตไม่ได้นะครับเราจำเป็นจะต้องมีทุนสำรองเงินตรานั้นมาหนุนหลังเงินที่เราจะผลิตออกใช้ในประเทศก่อน คำว่าทุนสำรองเงินตราก็คือสินทรัพย์ที่มีราคาและเป็นที่ยอมรับโดยสากลนะครับและก็ได้แก่ทองคำ เงินตราต่างประเทศนะครับที่เป็นเงินตราที่สังคมยอมรับทั่วไปยอมรับเช่น เงิน ยู เอส ดอลลาร์นะครับเงินปอนด์ของประเทศอังกฤษเงินเยนของญี่ปุ่นเงินยูโรของแถบยุโรปตรงนี้นะครับก็จะเป็นเงินที่โดยทั่วๆไปเขายอมรับกันนะครับเราก็จะเอาทองหรือเอาเงินตราต่างประเทศที่เรามีอยู่เนี่ยนะครับเอามาเก็บไว้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย และถึงจะผลิตเงินออกใช้ในประเทศได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าประเทศไทยต้องการผลิตเงินบาท ขึ้นมาใช้ในประเทศหนึ่งล้านบาท ก็ควรจะต้องมีทองคำหรือเงินตราต่างประเทศเนี่ยมาเก็บไว้ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยก่อน ก่อนที่จะผลิตเงินบาทออกใช้ในประเทศในราคาหนึ่งล้านบาท เพื่อให้เงินที่ทำด้วยกระดาษที่มันไม่มีมูลค่าเนี่ย มันจะได้มีมูลค่าและเป็นที่ยอมรับโดยสากล และมูลค่าของมันก็อยู่ที่ธนาคารแห่งประเทศไทย แต่ที่เราใช้กระดาษนั้นมันเป็นแค่เพียงตัวแทนเท่านั้นเองนะครับ เราก็เลยจะยอมรับกระดาษได้ เพราะว่ามันมีมูลค่าอยู่แล้วนะครับ นี่ก็คือที่มาของการผลิตเงินนะครับ คราวนี้อาจจะสงสัยว่าแล้วใครมีหน้าที่ผลิตเงินนะครับ ก็จะต้องแบ่งออกเป็นสองฝ่ายนะครับ ผู้ที่ผลิตธนบัตรก็คือธนาคารแห่งประเทศไทย ส่วนผู้ที่ผลิตเหรียญตั้งแต่หนึ่งสตางค์จนถึงสิบบาทเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญเนี่ยนะครับ ก็คือกรมธนารักษ์ซึ่งอยู่ในสังกัดของกระทรวงการคลังนะครับ นี่คือที่มาของความหมายของคำว่าเงินนะครับ ที่นักศึกษาที่เรียนเศรษฐศาสตร์มหภาคในเรื่องของ การเงินนั้นควรจะต้องทราบเป็นพื้นฐานนะครับ